สวัสดีครับ พี่น้องเกษตรกรนะครับ ผมหมอสมบัติคุยเฟื่องเรื่องข้าวนะครับ วันนี้จะมาแนะนำ เรื่อง การใช้ปุ๋ยในนาข้าวนะครับ พี่น้องเกษตรกรนะครับ เดือนที่แล้วก็เป็นช่วง กำจัดวัชพืชในนาข้าวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใช้ยาคุมฆ่าหญ้าหรือว่าใช้ยาฆ่า ใช้ยาเก็บหญ้าในนาข้าวนะครับ ช่วงเดือน กรกฎาคมเดือนที่แล้วนะครับ เดือนนี้ <coughs> เป็นช่วง การใช้ปุ๋ยครั้งที่1นะครับ พี่น้องเกษตรกรนะครับ เป็นช่วงการใช้ปุ๋ยครั้งที่1นะครับ กับการ ใช้ปุ๋ยนี่ก็มีปุ๋ยก็มี2แบบนะครับ1ปุ๋ยชนิดเม็ดเนี่ยเราก็ใช้มานานหลายปีนะครับ ต่อไป ก็จะมาแนะนำเรื่อง การใช้ปุ๋ยน้ำนะครับ การใช้ปุ๋ยเคมีน้ำเนี่ยจะเข้มข้น กว่าปุ๋ยเม็ดนะครับเหตุผลที่เข้มข้นกว่า1เพราะว่าไม่มีเรื่อง ดินไปผสม หรือว่าตัวผสมกับปุ๋ยนะครับ ก็จะเป็นปุ๋ยน้ำล้วนๆนะครับ ก็จะเปอร์เซ็นต์ ก็เข้มข้นนะครับ สูตรเข้มข้นนะครับ ปุ๋ยชนิดน้ำปุ๋ยเคมีเนี่ยความต้องการของพืชประมาณ 60% แล้วก็ปุ๋ยทางใบเนี่ยความสำคัญอยู่ที่ 40% นะครับ 60-40 60 เนี่ย ก็เยอะเหมือนกัน 40 ก็เยอะนะครับ สำหรับปุ๋ยทางใบนะครับที่ได้ผลดีก็คือปุ๋ยเคมีชนิดน้ำสตรองโก 2 พลังเสือครับพี่น้องเกษตรกรนะครับ ฉีดครั้งแรกนะครับสำหรับนาปีเนี่ยควรจะฉีดเดือนสิงหาคมนะครับ เดือนที่แล้วเนี่ย ใช้สารกำจัดวัชพืช เดือนนี้มาใช้ปุ๋ยน้ำนะครับ ไปฉีดพ่นทางใบจะได้รับถึง 40% นะครับ เพราะว่าทางใบเนี่ยก็จำเป็นนะครับจำเป็นได้รับทางใบ ก็มีส่วนในการเร่งการเจริญเติบโตนะครับ ทางใบก็จะมีปากใบเยอะแยะนะครับ อยู่ใต้ใบนะครับ พืชก็จะได้รับทันที ก็เหมือนเราฉีดยารักษาโรคทางใบนั่นแหละครับ มันก็หาย ใช่ไหมครับ ก็สามารถรักษาโรคได้ แต่นี้เราไปใส่ปุ๋ยทางใบนะครับ เคมีชนิดน้ำทางใบ ก็จะได้ผลดีเช่นเดียวกันนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ครับสำหรับปุ๋ยน้ำเนี่ยก็มีประโยชน์หนึ่ง พืชแข็งแรงโตไวครับ เร่งการเจริญเติบโต นะครับ ช่วยในการสังเคราะห์แสง นะครับทำให้ต้นสมบูรณ์ต้นอวบสมบูรณ์การออกรวงก็ได้ผลดีนะครับตัวแรกที่แนะนำนะครับ สตองโกตัวที่1นะครับสูตร 20-4-4 นะครับไนโตรเจน 4% ไนโตรเจน 20 ฟอสฟอรัส 4% แล้วก็โพแทสเซียม 4% นะครับ ไนโตรเจนมีหน้าที่ในการเร่งการเจริญเติบโตเร่งการแตกกอนะครับ แล้วก็เพิ่มความ อุดมสมบูรณ์ให้กับต้นนะครับต้นสมบูรณ์แข็งแรงโตไวนะครับ ฟอสฟอรัสมีหน้าที่ในการสะสมอาหารเพื่อสร้างรวง ช่วยในการผสมเกสรนะครับเร่งการออกดอกออกผลได้ดีนะครับเร่งในการให้เม็ด เต็งเม็ดตึงนะครับช่วยผสมเกสรได้ดีนะครับสำหรับฟอสฟอรัสตัวโพแทสเซียมมีหน้าที่ในการ สร้างเมล็ดสร้างแป้งเพิ่มน้ำหนักนะครับสร้างเม็ดสร้างแป้งเพิ่มน้ำหนักได้ดีนะครับอันนี้จะเป็นปุ๋ย3สูตรนะครับบวกกับสตองโกนะครับสตองโกสูตรที่2สูตร 4-24-26 นะครับรวมกันแล้วก็2พลังเสือนะครับช่วยพืชแข็งแรงโตไวต้านทานโรคนะครับแข็งแรงโตไวเพิ่มน้ำหนักใบเขียวใบเข้ม ต้นอวบใหญ่สมบูรณ์นะครับรวงใหญ่รวงดกน้ำหนักดีครับพี่น้องเกษตรกรนะครับสามารถบวกกับสารกำจัดแมลงได้หรือสารป้องกันกำจัดโรคพืชได้ดีนะครับพี่น้องเกษตรกรนะครับ สำหรับอัตราการใช้ อย่างละ30 ซีซีผสมน้ำ20 ลิตรนะครับระยะในการฉีดเดือนสิงหานะครับระยะแรกนะครับ อัตราการใช้ถ้าเป็นน้ำ อย่างละ300 ซีซีนะครับสูตรที่1สูตรที่2นะครับอย่างละ300 ซีซีผสมน้ำ200 ลิตรนะครับถ้าชุดนี้นะครับได้3ถัง3ถัง200 ลิตรเท่ากับ600 ลิตรนะครับฉีดบนพื้นที่10 ไร่ครับพี่น้องเกษตรกรนะครับชุดหนึ่งก็950 บาทนะครับราคา ชุดละ950 บาทนะครับฉีดพ่นบนพื้นที่10 ไร่นะครับ อันนี้ก็จะถูกกว่าปุ๋ยเม็ดนะครับถ้าปุ๋ยเม็ดกระสอบหนึ่งก็ 1,300 กว่าบาทก็หว่านได้แค่ 1-2 ไร่นะครับถ้าตกต่อไร่นะครับถ้าเป็นปุ๋ยเม็ดก็อยู่ที่ไร่ละ 700-800 นะครับถ้าตัวนี้ถ้าตกต่อไร่เนี่ยก็ประมาณ200 บาทต่อไร่นะครับ200 บาทต่อไร่นะครับก็จะถูกกว่า ชุดนี้เท่ากับปุ๋ย5กระสอบนะครับ ได้10 ไร่นะครับเท่ากับปุ๋ย5กระสอบเลยทีเดียวนะครับ จะประหยัดต้นทุนกว่านะครับถ้าปุ๋ยแพงนะครับใช้ปุ๋ยเม็ดปุ๋ยน้ำแทนก็ได้นะครับสูตรนี้ เท่ากับปุ๋ยเม็ด5กระสอบนะครับใช้โดรนฉีดก็ได้นะครับใช้คนฉีดก็ได้ ใช้ถัง200 ลิตรฉีดก็ได้นะครับหรือว่าสายสะพาย หลังฉีด นะครับ จะฉีด ได้ผลดีมากนะครับสำหรับปุ๋ยน้ำสตรองโก 2 พลังบวกใช้แทนปุ๋ยเม็ดช่วงราคาปุ๋ยแพงนะครับฉีดประมาณ2ครั้งก็ได้ผลนะครับครั้งที่1ก็ใช้สูตรนี้นะครับครั้งที่2ก็ใช้สูตรนี้ครับ ฉีดระยะแรกนะครับเดือนสิงหาคมระยะที่2เราไปฉีดอีกครั้งหนึ่งคือเดือนตุลาเดือนกันยายนนะครับช่วงกลางเดือนเอาไปฉีดอีกนะครับผมฉีด2ครั้งก็พอนะครับ รับประกันนะครับใช้แทนปุ๋ยเม็ดได้ 100% ครับผม ได้ผลผลิตดีเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเอามาบวกกันแล้ว ก็จะสูงเหมือนกันนะครับได้ผลดีการทำละลายน้ำได้ดีฉีดไปปุ๊บ ต้นพืชก็ได้รับทันทีครับพี่น้องเกษตรกรนะครับอันนี้คือปุ๋ยสตรองโก 2 พลังบวกครับ เอาไปฉีดดูนะครับชุดหนึ่ง950 บาทครับพี่น้องเกษตรกรนะครับยังไม่รวมขนส่งนะครับชุดหนึ่ง950 บาท ถูกกว่าปุ๋ยเม็ดนะครับ ชุดนี้เท่ากับปุ๋ย เม็ด5กระสอบนะครับอย่าลืมนะครับพี่น้องเกษตรกรนะครับได้ผลดีนะครับปุ๋ยสตรองโก 2 พลังเสือครับ ต้นอวบใหญ่แข็งแรง รวงสวยรวงใหญ่นะครับน้ำหนักดีสตรองโก 2 พลังเสือครับ สำหรับผมก็คงจะแนะนำเท่านี้ครับพี่น้องเกษตรกรนะครับ สวัสดีครับ